ก้นเกิดวันจันทร์ถูกดีเลิกเนื้อกูวันเหลอสังวาเลิกไลเป็นความถามเนอเสือพี่น้องได้ก็เฮาหลายๆก็ค่ะเนาะสังว่าไปมีกบมีกูตึกหากบหากูอยู่ในก็มาถ่อมด้วยอันใดคาเฮาเตลาดซับแรงกว่าในคาก้นเกิดวันจันทร์เป็นก้นก็อันแลมีหมอกนาหมอลาดหมอจ๋าเป็นก้นมีเสือแม่ตามีอายุอ่อนอ่อนเป็นก้นก็อันแลอ่ำป้อหมอสารคัดเปิ้นเป็นก้นก็อันแลไว้ลองตั้งหักเป็นรองใหญ่สังเตหักเผอเกียกเผอในก็หักสัมปอสุดโหเสยอมซุ่มไลกูเจอกูลองดอนตาก้นก็อ่อนแลเจ้าเก่าหักนั่นสังว่าเดเลิกเนื้อกูอันแลถูกแมนกันตั้งวันจันทร์ในก่อวันพุธค่ะวันพุธและวันจันทร์เป็นวันอันแลเข้ากันหลีอำว่าเตเฮ็ดลองสังนาการสังในก่อเตมอลาดมอปันแห้งเสือกันมอจอยแถมกันอยู่กูข้าวยามก้นเกิดวันจันทร์เป็นก้นถาดดินแก่นแข็งเหมือนลิ้นสังเจว่าเตผูกซ้อมในก่อโหลไลมีน้ำตอนตาเตมาโฮดเฮอแผ่นดินนั่นโอนอ่อนแลกัดเย็นลินอันวานั่นก็สังเสว่าอ่ำมีน้ำมาหดปันมันก็เตแก่นแข็งก้นเฮ็ดเฮาจางแตกจางลาวก็เปิดซึ่งนั่นแลสังเสว่าเลิกไล่ไหนเลิกก้นก็อันแลเกิดวันพุธก้นเกิดวันพุธเป็นก้นถาดน้ำน้ำในก็เตซอยเฮ็ดเฮาแผ่นดินโอนอ่อนการผูกซ้อมกูเจอกูลองมันก็เตเฮ็ดเฮาลินแลตั้งน้ำนั่นมือมาโฮมสู้ป้องกันเย้าไหนเตเฮ็ดเฮาการผูกซ้อมกูเจอกูลองนั่นเตออกน้ำออกหมากย้อนปืนนั่นแลลิ้นนั่นก็ถูกดีมีน้ำมาโฮดปันเฮาแผ่นดินมีลองกัดเย็นตั้งเตลาซื่อๆก็มือดินและน้ำมาโฮมซ้อมกันอำนั้นก็ก้นวันจันทร์แลวันพุธมาจู้ป้องกันไหนมันเตเฮ็ดเฮาจูงจันกันจอยแถมกันเย้าก็มีตั้งหัดหานเสียวแลป้ากันกว่าถึงตีอ่องหมานเนอซาดปานนั่นเย้าค่ะก็เปิดเรื่องไหนสังเจ้าว่าก้นเกิดวันจันทร์เลิกไลไหนเฮาเลิกก้นอันแลเกิดวันพุธมันเตเฮ็ดเฮาเจ้าเก่ามีตั้งกัดเย็นเมื่อไรอยู่ซ้ำก้นถาดน้ำมือพองย้ำก้นถาดดินเลือดไหมตีไรมีน้ำมาปั่นตั้งกัดเย็นอยู่กูข้าวยามค่ะออค่ะในก็เป็นตั้งหูตั้งหันอันหนึ่งค่ะเนาะพี่น้องใต้กอเขาก็ถ่อมด้วยเสียวก็เอากว่าทัดสร้างด้วยสังเสว่ามันถูกแม่นในก็เอาเจ้าตื้อกว่าเนื้อจาดปานสังเสว่ามันพิษเปิงในก็อย่าไปว่นน้ำคำใจซ้อมมันค่ะแก้มฮอโลกาอันว่านั่นก็มันอ่ำเสว่าเตเฮ็ดให้เฮามีลองมนเสื้อกูเจอกูลองมันก็อ่ำถูกแมนไลโหปากเต็มก็เปิดซึ่งนั้นอ่ำว่าเจ้าเก่าที่ได้ยินความซึ่งในก็เฮาหมอถ่อมหมอทัดสร้างด้วยดีๆค่ะเนาะตอนตาก้นเกิดวันอังคารแหละหลายๆวันอันแลคาเฮาไปได้ลาดนั่นพี่น้องได้ก็เขาติดตามไว้ค่ะเนาะหนังฮือเตอำกาดอันแลคาเฮาเตมาลาดในปันแทงเย้าก็สั่งว่าได้ก็เขาไล่เสอวิดีโอโหในในก็เต็กไล่เต็กแชส่งต่อปันก้นก็อันแลเกิดวันจันทร์เหมือนเจ้าเก่านางฮือเขาพอที่ได้หู้หันเป็นเส้นตั้งตอนตาเตหาก็หักอันเขาไล่เสอในวันเมื่อนาเอาค่ะวันเมื่อในก็ข้าเฮาสอนหลู่ยินดียินสมเหม่าสูงค่ะ